击溃命运的诅咒，让故事破晓。
แค่เศษเสี้ยวของจิตเทพกล้าขวางทางไม่ให้ข้าถังซาน
เหตุใดไม่ลองดูล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย คลื่นลมไร้สิ้นสุด
พลังที่ผันแปรของเชียนรุ่นซุย แกร่งกว่าจิตเทพของเทพสมุทรมาก แต่ว่า พลังกลับถูกลดทอนด้วยวิธีเฉพาะของคลื่นลมไร้สิ้นสุด นี่คือผลลัพธ์จากการที่ตีศูนย์กับร่างกายรวมกันเป็นหนึ่งแล้ว ท่านเทพสมุทร ข้าทำให้ท่านต้องผิดหวัง
ไม่ เจ้าทำได้ดีมาก ลาก่อนเจ้าหนุ่ม ขอให้สืบทอดอย่างราบรื่น
ดวงจิตเทพสมุทรแตกเสียแล้ว ตรีศูนย์เทพสมุทร ก็เหมือนสูญสิ้นจิตวิญญาณ ตอนนี้เรื่องสำคัญสุด คือไปสมทบกับทุกคน
เฮ้ย ดูนั่นสิ
ฮะ ไม่มีเวลาอธิบายรีบไปเร็วลงทะเลกัน
พี่ อืม